Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับคุณครูทิพย์อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนเรื่องการประมาณค่าค่ะ การประมาณค่าก็คือการประมาณค่าจำนวนเต็ม สิบ เต็มร้อย แล้วก็เต็มพันค่ะ วันนี้เราจะประมาณกันอยู่ สามค่าด้วยกันนะคะ ก่อนที่จะเรียนเรื่องการประมาณค่าจำนวนเต็มสิบ คุณครูจะบอกหลักการให้ค่ะ ถ้าเป็นการประมาณค่าจำนวนเต็มสิบใช่ไหมคะ จำนวนเต็มสิบ ถ้าโจทย์สนใจจำนวนเต็มสิบค่ะนักเรียน ให้ไปดูหลังหลักสิบว่าคือหลักอะไร หลังหลักสิบคือหลักอะไรเอ่ย หลักหน่วยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ถ้าโจทย์ต้องการให้เราประมาณค่าจำนวนเต็มสิบ เราต้องไปดูตัวเลขที่อยู่หลังหลักสิบก็คือหลักหน่วยว่าคือเลขอะไร ถ้าเรารู้แล้วว่าต้องไปดูหลักอะไร ขั้นที่หนึ่งคือต้องรู้ก่อนว่าต้องไปดูหลักอะไร ต่อไปขั้นที่สองก็คือ เราต้องดูตัวเลขตัวนั้นนะคะ ว่ามีค่าเท่าไหร่ ถ้ามีค่าตั้งแต่หนึ่งถึงสี่ นักเรียนต้องปัดลงค่ะ ปัดลงและกลายเป็นศูนย์ แต่ถ้าเกิดตั้งแต่ห้าถึงเก้าขึ้นไปนักเรียนต้องปัดขึ้นค่ะ ปัดขึ้นแล้วก็ไปบวกหนึ่งที่หลักที่เขาสนใจก็คือหลักสิบค่ะ อ่านักเรียนจำไว้ว่าถ้าเกิดหาคำตอบถูกต้องข้างหลังหลักสิบค่ะ ข้างหลังหลักสิบหรือหลักที่เขาสนใจค่ะ จะกลายเป็นเลขศูนย์หมดเลยค่ะ อ่ะอย่างเช่นข้อนี้เขาให้เส้นจำนวนมาค่ะ เขาบอกว่าลุงสนปลูกมะนาว เก้าสิบแปด ต้นค่ะ เก้าสิบแปด ต้นทีนี้ถ้าเราทำไม่ได้เลย เราก็มาวาดเส้นจำนวนก็ได้ค่ะเรียน อ่ะเส้นจำนวนค่ะ เส้นจำนวนนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เส้นจำนวน นักเรียนก็ลากไปเลยค่ะ เส้นจำนวน เส้นจำนวนง่ายๆเลย เราก็คิดว่า เก้าสิบแปด ก่อนที่จะเป็น เก้าสิบแปด ก็ต้องเป็น เก้า อะไรก่อนค่ะ เก้าสิบ ค่ะ เก้าสิบ แล้วก็ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า แล้วก็หนึ่งร้อยค่ะ เพราะฉะนั้น เก้าสิบแปด จะอยู่ระหว่าง เก้าสิบ และก็หนึ่งร้อย ทีนี้ถ้าเราได้เส้นจำนวนออกมาแล้ว เวลาเราจะประมาณค่าใช่ไหมคะ นักเรียนก็สังเกตดูว่า เก้าสิบแปด เขาอยู่ใกล้เลขอะไรมากที่สุดระหว่างเลข เก้าสิบ กับเลขหนึ่งร้อย ปรากฏว่าอยู่ใกล้ หนึ่งร้อย มากที่สุด เพราะฉะนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มของ เก้าสิบแปด ก็คือ หนึ่งร้อย ค่ะ แสดงว่าลุงสนปลูกมะนาวได้ หนึ่งร้อย ต้น อ่ะหรือนักเรียนจะทำตามที่ครูบอกก็ได้ค่ะวิธีลัด อ่ะเขาบอกเขาบอกว่าค่าประมาณจำนวนเต็มสิบใช่ไหมคะสิบคือเลขเก้าโอเคค่ะแสดงว่าเราสนใจเลขเก้าเราต้องไปดูเลขอะไรคะที่อยู่หลังเลขเก้าก็คือเลขแปด เลขแปดคือ หลักหน่วยค่ะแปดตัวเนี้ยมัน ตั้งแต่ห้าขึ้นไปใช่ไหมคะมันถึงห้าแล้วเนี่ยเราต้องปัดขึ้นบวกหนึ่งค่ะ ปัดขึ้นบวกหนึ่ง บวกหนึ่งที่หลักอะไรคะหลักนี้ค่ะเก้าบวกไปอีกหนึ่งกลายเป็นสิบค่ะเพราะฉะนั้น ก็จะได้สิบใช่ไหมคะสิบครูบอกว่าข้างหลังหลักสิบต้องกลายเป็นเลขอะไรคะเลขศูนย์ค่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบหนึ่งร้อยเท่ากันเลยค่ะ เท่ากัน ค่ะทีนี้มาดูตรงนี้บ้างค่ะนักเรียนเขาบอกว่าการประมาณค่า เป็นจำนวนเต็มสิบทำได้โดยพิจารณาเลขโดดในหลักหน่วยอ่ะเลขโดดคืออะไร เลขโดดก็คือเลขตัวเดียวค่ะก็คือจะมีศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าอันนี้เราเรียกว่าเลขโดดค่ะนักเรียนพิจารณาแค่นี้ ถ้าอยู่ระหว่างศูนย์ถึงสี่ให้เราปัดลงถ้าเกิดตั้งแต่ห้าถึงเก้าให้เราปัดขึ้น และก็บวกอีกหนึ่งที่หลักอะไรคะหลักสิบก็คือหลักที่เขาต้องการหรือหลักที่เขาสนใจนั่นเองค่ะ งงไหมคะแล้วถ้าจะให้ถูกต้องข้างหลังหลักสิบต้องกลายเป็นเลขอะไรหมด เลขศูนย์ค่ะ มาดู ถัดไป ต่อไปการประมาณค่าจำนวนเต็มร้อยหลักก็เหมือนกันเลยค่ะนักเรียนค่ะนักเรียนจะเขียนเส้นจำนวนออกมาแบบนี้ก็ได้ นักเรียนเขียนเส้นจำนวนออกมาแบบนี้ก็ได้หรือว่านักเรียนจะไม่เขียน ตามตามความถนัดถ้าเกิดใครเขียนเส้นจำนวนก็เขียนค่ะทีนี้เราก็ก็มาดูก่อนว่าระยะทางจากกรุงเทพถึงเพชรบุรีหนึ่งร้อยยี่สิบสาม อ่ะหนึ่งร้อยยี่สิบสามเนี้ย ก่อนที่จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสามต้องเป็นหนึ่งร้อยอะไรก่อนคะ ต้องเป็น หนึ่งร้อยอ่ะแล้วก็เป็นร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบแล้วก็เป็นสองร้อยค่ะทีนี้เขาให้ประมาณค่าจำนวนเต็มอะไรคะเนี่ยจำนวนเต็ม ร้อยจำนวนเต็มร้อยก็คือสนใจจำนวนเต็มร้อยเราต้องมาดูตัวเลขที่อยู่หลังหลักร้อยก็คือหลักอะไรเอ่ย หลักอะไรคะ หลัก สิบค่ะหลักสิบหลักสิบ อ่าหลักสิบหลักสิบก็คือเลขสองค่ะเลขสอง สองถึงห้า ถึงไม่ถึงไม่ถึงทำไมคะปัดลงเพราะฉะนั้นก็จะได้ หนึ่งร้อยค่ะหนึ่งร้อย คำตอบเท่ากันไหมคะคำตอบกับเส้นจำนวนอ่ะเส้นจำนวนบอกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบสามอยู่ใกล้หนึ่งร้อยจริงไหมคะจริงค่ะเพราะฉะนั้น จะได้ออกมาเป็นค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยของหนึ่งร้อยยี่สิบสามเท่ากับอะไรคะเท่ากับหนึ่งร้อยค่ะ แสดงว่าระยะทางจากกรุงเทพถึงเพชรบุรีประมาณหนึ่งร้อยกิโลค่ะ คำว่าประมาณค่าไม่ใช่จำนวนจริงนะคะนักเรียนค่ะประมาณค่าก็คือเรากะประมาณเอาแค่นั้นเองว่ามันอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้แล้วแต่มันอาจจะใกล้เคียงที่สุด เท่าไหร่ก็ได้ค่ะ อ่ะทีนี้เหมือนกันค่ะในกรอบสี่เหลี่ยมก็เหมือนกันเลยค่ะ การประมาณค่า เลขโดด เราก็แค่จำว่าถ้าศูนย์ถึงสี่ปัดลงถ้าห้าถึงเก้าปัดขึ้นปัดขึ้นต้องบวกอะไรคะต้องบวกหนึ่งค่ะบวกหนึ่งที่หลักที่เขาให้มาก็คือหลักอะไรคะหลักร้อยห้ามลืมบวกหนึ่งนะคะ ต่อไป การประมาณค่าจำนวนเต็มพันพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีพื้นที่ป่าถูกไฟไหม้ หกพันสองร้อยหกสิบสาม ไร่ใช่ไหมคะ ทีนี้ หกพันสองร้อยหกสิบสาม เลขโดดในหลักร้อยเป็นเลขสองอ่ะเหมือนเดิมเลยค่ะเห็นไหมคะข้อนี้เขาไม่มีเส้นจำนวนมาให้มาให้เราเลยนะคะเราต้องคิดเอง จำนวนเต็มพันดูหลังหลักพันดูหลังหลักพันคือหลักอะไรเอ่ย หลัก ร้อยลายมือคุณครูอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะคะเพราะว่าใช้เมาส์เขียน อ่าหลักร้อยเต็มพันต้องดูหลักร้อยหลักร้อยขีดเส้นใต้เลยค่ะหลักร้อยหลักร้อยคือเลขอะไรคะคือเลขสอง สองถึงห้าไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงทำไมคะปัดลงค่ะปัดลงข้างหลังหลักพันก็ค่ะหลักพันต้องกลายเป็นเลขอะไรหมดคะ เลขศูนย์หมดเลยเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบอะไรคะ หกพันค่ะหกพันจริงไหมคะอ่ะค่ะจริงค่ะ เป๊ะเลยค่ะ หกพันค่าประมาณจำนวนเต็มพันของ หกพันสองร้อยหกสิบสาม ก็คือ หกพัน เลขโดดก็เหมือนกัน หลักการง่ายๆค่ะนักเรียนการที่เราจะประมาณค่าจำนวนเต็มสิบเต็มร้อยเต็มพันใช่ไหมคะลำดับแรกเลยเราต้องรู้ก่อนว่า เขาต้องการจำนวนเต็มสิบนะถ้าเกิดเต็มสิบเราต้องไปดูหลักที่อยู่หลังหลักสิบหลักอะไรคะหลักหน่วยอ่ะหลักการง่ายก็คือถ้าเขาต้องการหลักอะไรให้เราไปดูตัวเลขหลังหลักนั้นถ้าตัวเลขหลังหลักนั้นนะคะเลขโดดค่ะศูนย์ถึงเก้าค่ะถ้าอยู่ระหว่างศูนย์ถึงสี่ให้เราปัดลงและกลายเป็นศูนย์แต่ถ้าเกิดอยู่ระหว่างห้าถึงเก้าให้เราปัดขึ้นและบวกหนึ่งที่หลักที่เขาต้องการหรือหลักที่เขาให้มาเขาให้ประมาณค่าหลักสิบก็บวกหนึ่งที่หลักสิบค่ะข้างหลังหลักสิบต้องกลายเป็นเลขศูนย์หรือข้างหลังหลักที่เขาถามต้องกลายเป็นเลขศูนย์ทุกตัวถึงจะถูกต้องนะคะหลักการมีแค่นี้ให้เรียนจำแล้วก็ลองไปพิจารณานะคะลูก ใครใครสงสัยอะไรก็เม้นถามใต้คลิปได้นะคะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ค่ะ ต้องขอบคุณเพจสนุกคิดคณิตศาสตร์ด้วยนะคะ ที่ให้คุณครู ได้มี สื่อมาสอนนักเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ